สนับสนุนโดย โอ อาร์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ บีกริมพาวเวอร์ Star Corporation Absolute Clean Energy เอส พี ซี จี
ครับกลับมาอีกช่วงของข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับคุณบุรพาผู้ชมฟังครับ
อ่ะกลับมาเริ่มต้นกันในช่วงนี้คุณสุภชัยฮะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอีกหนึ่งบริษัทน้องใหม่นะครับซึ่งก็กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับในกลุ่ม
ครับ
Property นะฮะ
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่จะถึงนี้
ฮะ
นั่นคือบริษัท AssetWise จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า ASW นะฮะ ราคา ไอ พี โอ เขาอยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบสอง สตางค์คุณสุภชัยฮะก็ถ้าไปคำนวณดูในส่วนของ
ครับ
พี อี ratio ครับก็จะอยู่ที่ ประมาณ แปดจุดห้าสี่ เท่านะฮะในส่วนของราคา
อือฮึครับ
ไอ พี โอ
ฮะ
ก็ถ้าไปเทียบเคียงกับธุรกิจที่คล้ายคลึงกันนะครับในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม เท่า
ครับ
ตัวเทียบเนี่ยก็มีอยู่หลายหุ้นครับไม่ว่าจะเป็น Country Group Development แอล พี เอ็น เอ็ม เจ ดี
อือฮึ
Noble นะฮะเสนา ไรมอนแลนด์รวมถึง Richie Place ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ดูแล้วราคา ไอ พี โอ ยังมี discount จากนะฮะค่าเฉลี่ยของกลุ่มอยู่
อือฮึ
พอสมควร
ครับ
จุดที่น่าสนใจของ AssetWise นะฮะที่ถือเป็นจุดแข็งอาจจะทำให้มีความแตกต่างจากหุ้นอสังหาอื่นๆนั้นอยู่ตรงไหน
อืม
นะฮะและก็แนวโน้มทิศทางของผลประกอบการหลังจากนี้ จะเป็นเช่นไรแล้วก็ที่สำคัญครับระดมทุนไปครั้งนี้เนี่ย
ครับ
จะนำเอาเงินไปทำอะไรเพื่อเป็นการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นใหม่นะฮะได้บ้างเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณกรมเชษฐ์วิพันธ์พงศ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AssetWise จำกัดมหาชนหรือว่า ASW นะครับสวัสดีครับคุณกรมเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ คุณบุรพาคุณสุประชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรมเชษฐ์เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นเช่นนี้ก่อนครับลักษณะการประกอบธุรกิจที่ว่ามีการพัฒนาอสังหานะเพื่อขายเพื่อเช่ามีรับฝากนะฮะขายฝากอสังหาด้วยแล้วก็เป็นตัวกลางในการรับชำระเงินจากลูกค้าต่างประเทศนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าโครงสร้างรายได้จากสี่ธุรกิจนี้ก่อนครับเบื้องต้นเป็นเช่นไรครับ
ครับผมหลักๆแล้วของเรา เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม
ครับ
ทำคอนโด แล้วก็ทำแนวราบขายนะครับ ส่วนธุรกิจเสริมเนี่ยก็จะมีตัวหลักๆนะครับ ก็จะเป็นตัวฝากซื้อฝากขายฝากเช่า อันนี้ก็เอาไว้ support ลูกค้าเวลามาซื้อเราหรือลูกค้าอยากเช่าหรืออยากหาห้องเช่าตัวนี้เราก็จะมี support อีกอันหนึ่งก็จะเป็น recurring income จะเป็นตัว community mall ครับ เรามี mall ชื่อ
อือฮึ
Mingle ซึ่งเพิ่งเปิดไปเมื่อต้นเดือนกุมภามกรากุมภาเนี่ยครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เออมหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตครับผม
อืม
นะฮะ
อืมโอเคแต่
ครับ
แต่หลักๆเราก็จะทำคอนโดขาย
หลักๆยังอยู่ที่การ
อืม
ฮะ
ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์เลยครับ
ครับ
อ๋อครับครับทีนี้พอพูดถึงว่าหลักๆเนี่ยอยู่ที่การพัฒนาและขายเนี่ยเอาแบรนด์ที่แบบพอเห็นปุ๊บเลยแล้วคนจะจำได้เลยเนี่ยของเรามีแบรนด์ไหนบ้างฮะ
ตอนนี้หลักๆมีสามแบรนด์นะครับ ก็จะเป็นเอ่อโมดิสซึ่งเป็นคอนโดอยู่ในเมืองติดแนวรถไฟฟ้าแล้วก็ถนนขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็มีแปดโครงการโมดิสแล้ว
อือฮึ
นะครับ แล้วก็มีแอดโมสแอดโมสเนี่ยก็เป็นคอนโด low rise สไตล์รีสอร์ทอยู่
อือฮึ
ในเมืองเหมือนกันแต่ว่าอยู่เข้าซอยมานิดนึงอย่างเช่นลาดพร้าวสิบห้า
อือฮึ
โชคชัยสี่อะไรพวกนี้นะครับรัชดาห้วยขวางอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเคฟเคฟนี่เป็นตัวใหญ่ของเราตัวหนึ่งที่มีจำนวน
ครับ
unit เยอะนะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยก็เป็น
ครับ
niche market ที่เรา
อือฮึ
ออกไปหาที่มหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอกรุงเทพมธรรมศาสตร์แล้วก็ศาลายาครับสามแบรนด์หลักครับ
อืม
อืมครับ
เอ่อขาย ไอ พี โอ ครั้งนี้ สองพันยี่สิบสอง ล้านบาทกว่าๆเนี่ยนะฮะเอ่อเราจะมีการระดมทุนไปทำอะไรบ้างครับแบ่งแบ่งวัตถุประสงค์ให้ฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ก็อันดับแรกก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นำไปชำระหนี้ธนาคารนะครับ เพราะว่าจะได้ลดดอกเบี้ยนะครับ
อือฮึ
ส่วน
อืม
ครับ
ที่เหลือเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เอาไปดำเนินธุรกิจต่อ แล้วก็เป็นเงินหมุนเวียนในการดำเนินกิจการครับผม
อืม
อืม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลมๆประมาณสักแปดร้อยกว่าล้านบาทนั้นนะนะฮะเอ่อตรงนี้จะประหยัดดอกเบี้ยไปได้เยอะไหมครับที่จะเป็นผลบวกต่อผลประกอบการสุทธิในภาพรวมนะครับ
ครับ ครับ ก็พอสมควรเลยครับ พอสมควรเลยครับ ซึ่งมันก็จะทำให้
อืม
ดี อี เราลดลงด้วยนะครับ ได้มีการคืนหนี้นะครับ ตอนนี้ ดี อี เราก็ประมาณ สองจุดห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าหลังจาก
อือฮึ
ครับ
ลดคืนหนี้ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะลดลงมาต่ำกว่าสองนะครับ
อืมต่ำกว่าสองนะครับสำหรับ ดี อี ฮะเอ่อถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยถ้าในเชิงของการเอาไปพัฒนาบ้างครับโครงการที่เราดูแล้วเนี่ยเอ่อทั้งตอนนี้ก็ในแง่ของอสังหาหลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเอ๊ะทั้งแนวราบและแนวดิ่งโดยเฉพาะแนวดิ่งเนี่ยเอ่ออาจจะดูเรื่องของเอ่อเรื่องของการขายเนี่ยดูเหมือนเอ่อกำลังซื้ออาจจะหายไปเอ๊ะตรงนี้เราเราตระเตรียมไว้ยังไงครับ
เอ่อเราเราที่เราผ่านมานะครับ เราทำคอนโด high rise และ low rise แต่ว่า
ครับ
จากตั้งแต่มี แอล ที วี แล้วล่ะ ปีสองปีเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลว่าตัว product ไหนที่ลูกค้าอยากได้
อือฮึ
เอาจริงๆก็เหมือนกับทุกธุรกิจครับ ก็คือของดีราคาไม่แพง นั่นก็คือคอนโดที่อยู่ในเมืองแต่ราคาไม่สูง
อะฮะ ครับ
มันเรียกว่าจะเรียก
อือฮึ
budget หรือเรียก affordable price ที่ประมาณสองล้านบวกลบก็ได้
อือฮึ
ซึ่งเราทำได้ดีในแบรนด์ Atmos เนี่ยในปีที่แล้ว
ครับ
ช่วงมีโควิดเนี่ยแบรนด์ Atmos ก็ขายดีมากนะครับ เรามี
อือฮึ
รับรายได้ปีที่แล้ว สี่พัน กว่าล้าน ซึ่งเติบโตจากปีก่อนหน้านั้นที่ สองพันหกร้อย นั่นหมายถึงว่า
อืม ครับ
คอนโดเนี่ยก็เป็นสินค้าตัวเลือกเหมือนกันไม่ใช่แนวราบอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมือง
อือฮึ
ที่ดินแพงเนี่ยตัวเลือกคอนโด น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี ถ้า
อือฮึ
อยู่ในทำเลที่ดีนะครับ ราคาสองล้านบวกลบ
ครับ
แต่กลับกันถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองแล้วในขณะที่มีรถไฟฟ้าเยอะเนี่ย
อืม
ถ้าต้องซื้อแนวราบไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์หรือบ้านเดี่ยวเนี่ย
ครับ
ราคาน่าจะไปไกลมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาศัยช่องว่างทางราคาเนี่ยครับเข้าไปแทรกตัวทำคอนโดที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาเหมาะสม
อือฮึ ครับ
ก็ยังขายได้
อืม
แล้วคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสในช่วงปีสองปีนี้ที่ควรยังหา
อือฮึ
ตัวนี้อยู่นะครับ แต่อาจจะยากหน่อยนึงตรงที่
อืม ครับ
คุณอาจจะหาที่ดินที่ทำคอนโดแล้วขายไม่แพงได้เนี่ยทำได้อย่างไร
อือฮึ
ซึ่ง Asset Wise
อือฮึ
คิดว่าเราหาได้ แล้วก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ
อืม นะครับ ที่บอกว่าของดี เอ่อ แต่ราคาไม่แพงเนี่ย แต่ก็ไปดู Margin ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ดูจาก Net Mar เอ่อ Net Profit Margin ในช่วงของปี หกสาม ที่ผ่านมาถึง ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆ เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้ทำได้ยังไงครับ สำหรับ Margin ตรงนี้ครับ
ก็อันนี้ต้องยกเครดิตให้ทีมผู้บริหารนะครับ ผมว่าตั้งแต่ ต้นน้ำเลยก็คือที่ดินเนี่ยสรรหาในราคาที่เหมาะสมไม่ได้แพงนะครับ
ครับ
เมื่อที่ดินไม่ได้แพงเนี่ยเราหาได้เราเอาไปพัฒนาร่วมกับค่าก่อสร้างที่เป็น partner กันเนี่ยหลายๆเจ้าเนี่ย
ครับ
ในราคาที่เหมาะสม
อือฮึ
มันก็ทำให้ จี พี เนี่ยถูกล็อกไว้ในราคาที่ไม่ไม่เยอะแล้ว เพราะฉะนั้น จีพี
อือฮึ
เราก็จะสูงเรา จี พี อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าสูงในระดับอุตสาหกรรม
อือฮึ
ส่วนลงมาข้างล่างที่จะมาสู่ net profit margin ที่ ยี่สิบจุดหก เนี่ย ผมว่าอันนี้ต้องเกี่ยวกับหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นการตลาดการขายนะครับทางต้นทุนทางการเงินเราก็
อือฮึ ครับ
มีต้นทุนทางการที่ค่อยๆลดลงจากการที่เจริญเติบโตของบริษัท แล้วก็การตลาดที่แม่นยำขึ้นนะครับใช้ออนไลน์นะครับ
อือฮึ ครับ
ปรับเปลี่ยนวิธีพวกนี้จากสามเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็อาจจะลดได้เหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเรามี การยิง marketing ที่ตรงกลุ่ม ก็ง่ายๆอย่างนี้ครับ
อือฮึ
เปอร์เซ็นต์หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์สะสมรวมกันไว้ทำให้เน็ตขึ้นไปถึง
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ว่า
อือฮึ
ในโครงการที่เราคิดฟีดเนี่ยธรรมดาเราเซตไว้เนี่ยเราไม่ควรจะมี net income ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาทำจริงแล้วเนี่ยถาเรามีโอกาสที่จะประหยัดตรงนู้นประหยัดตรงนี้เพิ่มขึ้นได้เนี่ยไม่ได้
อือฮึ ค้รับ อือฮึ
ผลักภาระไปให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ยังคงคอนเซ็ปต์ทำเลดี
ครับ
ราคาเหมาะสม
อือฮึ
แล้วก็ยังมีกำไรที่ดีได้เนี่ยครับต้องใช้ความพยายามพอสมควรครับ
อืม นะครับ ครับ มีอีกส่วนที่น่าสนใจคือถ้าดูจากตัวเลข เอา เอาตัวกำไรสุทธิในปีที่แล้วนะครับ เพราะดูแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเทียบในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าโดด เอ่อ กระโดดขึ้นมาถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงนี้นะฮะ เอ๊ะ ตรงนี้เนี่ยปี หกสาม
ครับ
ก็เป็นปีแห่ง เอ่อ ต้องบอกว่ายากลำบากในแง่ของอสังหาริมทรัพย์ เอ๊ะ ทำไมกำไรมันถึงได้ถึงต้อง แปดพัน กว่าล้านนะฮะ เอ๊ย แปดร้อย กว่าล้านนะครับ
ผมคิดว่าถ้าไม่มีโควิดเราอาจจะได้สูงกว่านี้นะ <laughs> แต่ว่าแต่ก็มีโควิดก็ต้องตามรับสภาพ
<laughs>
คือคือคอนโดมันก็เป็น
ครับ
cycle นะครับ แต่ว่า Asset Wise เนี่ยตั้งแต่โตมาเนี่ยเราทำมาประมาณเข้าปีที่สิบเจ็ดแล้ว
อือฮึ อือฮึ
การแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะ fluctuate ตอนนี้เราพยายามทำให้มัน linear นะครับ ก็มีรับรู้ได้ให้ให้ต่อเนื่องแต่ว่าเรารู้ว่าอะไรที่ทำให้รับรู้ได้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็คอนโด
อือฮึ
low rise เป็นตัวตอบโจทย์ คือมี volume ด้วย
อืม
แล้วก็สามารถทำได้เสร็จเร็วในในปีหนึ่งนะครับ เมื่อคุณเปิดขายเนี่ยเปิดขายปุ๊บสร้างเนี่ยประมาณ
ครับ
สิบสอง เดือนเนี่ยก็สามารถรับรู้ได้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถาเราแม่นยำในทำเลแล้วก็ขายได้
อือ้ฮึ อือฮึ
แล้วทำคอนโด low rise อย่างต่อเนื่องเนี่ยผมว่ามันก็จะเหมาะในสภาวะแบบนี้ ถ้าเกิดเราทำ high rise เยอะ นะครับ กว่าจะรายได้จะกลับมาก็จะนาน
อือฮึ
สอง ปีถึง สาม ปี แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
balance ครับทำแนวราบด้วยทำคอนโด low rise ด้วยทำคอนโด high rise ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเราเฝ้าระวังทุกๆ product ให้มันให้มันให้มัน
อือฮึ
mix กันนะครับ
ครับ
ตอบคำถามว่าปีที่แล้วทำไมรายได้เยอะ
อืม
อือฮึ อือฮึ
ก็มีของเสร็จเยอะด้วยนะครับระวังของให้ต่อเนื่องไปถึงปีหน้าด้วย เราคิดว่าตัวนี้ทำให้รายได้โตต่อเนื่องได้ครับ
อืม
ครับคือคือมันยังไงนะฮะคุณเอ่อคุณกรมเชษฐ์คือในปีหกสามเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีการส่งมอบหลายโครงการเอ่อพอดีเหรอครับเลยทำให้ตัวกำไรมันโป่งขึ้นมาแบบนี้
อืม
ผมว่าเป็นตัว product ที่มันตอบโจทย์นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเเวลาลูกค้ามาดูของเราอะครับ
อือฮึ
ก็เห็นความแตกต่าง ก็ทำให้ขายดี แล้วราคาเหมาะสม
อือฮึ ครับ
นะครับ ผมว่าตัว product เป็นตัวตัดสินของ Asset Wise เลย คือเราเน้นในตัวเอ่อ facility ให้เยอะ จะบอกว่าคอนโดเราเหมือนกับคอนโดอื่นไหม
อือฮึ
ต้องตอบจริงๆว่าไม่เหมือน ถ้าเกิดว่าไปดูเคยไปดูคอนโดของ Asset Wise เนี่ยจะเห็นว่าเราให้เยอะจริงๆนะครับ facility ที่ให้เนี่ยมันเห็นความแตกต่างได้ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
อย่างเช่นสระว่ายน้ำเนี่ยอย่าง Atmos เนี่ยบางที่ก็มีถึงสองสระสระล่างสระบน
อือฮึครับ
นะครับมีห้อง game room สำหรับเคฟซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ของเด็ก บางที่ก็มีห้อง meeting room ซึ่งเวลา work from home เนี่ยคนที่ไปเลือกซื้อคอนโดเนี่ยเห็นมีห้อง meeting room สามสี่ห้อง มีห้องนั่งทำงานเนี่ย
ครับ
มันก็จะแตกต่างกับคอนโดอื่นในราคาที่ใกล้เคียงกัน
อือ
เรา
อืม
ฮึ
สามารถใช้ชีวิตในคอนโดเนี่ยได้ดีกว่า ที่ผม
อือฮึ
อยากจะสรุปก็คือว่าตัว product เนี่ยมันแตกต่างอย่างชัดเจนจริงๆนะครับเราให้รายละเอียดในการ
อืม
พัฒนา product ครับ
อืมครับ
อืมโอเคทีนี้มันต่อเนื่องมาถึงตัวของ Net Profit Margin อะนะครับเอ่อดูปีหกสองมาปีหกสามเนี่ยมันก็เรียกว่าขยายตัวออกแบบพุ่งพรวดเลยนะฮะ
ครับ
สิบเอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาเป็น ยี่สิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คำถามคือ
ครับ
Net Profit Margin ตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้เราจะสามารถรักษาระดับเอ่อใกล้เคียงเอาไว้ได้หรือไม่ครับ
อย่างที่แจ้งครับเราตั้งแต่คิด feasibility เนี่ยเราพยายามไม่ให้ต่ำกว่าสิบห้านะครับแต่ว่าเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยก็น่าจะรักษาโมเมนตัมนี้ไปได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน
อือฮึ
filing นะครับผมก็จะ commit ไม่ได้แต่ว่า
ครับ
อืม
เท่าที่ดูเนี่ยเราน่าจะไปได้ต่อเนื่องอันนี้จะต้องตอบเป็นแบบว่า
อือฮึ
ต้นทุนมันมาจากไหนก่อน
อา
ทำไงให้มันมีเน็ตแบบนี้นะครับ
ฮะ
ครับ
ระดับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือที่ดินค่าก่อสร้างซึ่งที่ดินที่จะโอนในปีนี้เนี่ยก็เป็นต้นทุนที่ดินที่เราได้มาก่อนหน้านี้
อืม
เพราะฉะนั้นถือเป็นต้นทุนที่ดินเดียวกับปีหกสามอ่าเพราะฉะนั้น structure โครงสร้างเรื่องราคาต้นทุนที่ดินที่เป็นตัวหลักเนี่ยเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ค่าก่อสร้างของผู้รับเหมาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหลักที่จะทำให้ลงไปสู่กำไรข้างล่างเพราะฉะนั้นแนวโน้มผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันแต่จะ
อือฮึ อืม
อือฮึ
ตอบตัวเลข exact มันก็คงจะไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน filing
อา
นะครับ
ครับ
ส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของการขยายขนาดขยายขนาดโปรเจกต์ด้วยครับ
โอ้
อือฮึ
คือขนาดของโปรเจกต์เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเวลาซื้อที่ดินแปลงเล็กแต่ก่อนได้เสร็จไว้เงินไม่เยอะเนี่ยซื้อที่ดินแปลงหนึ่งสามร้อยวาสี่ร้อยตารางวาหาร้อยตารางวาเนี่ยราคาที่ดินต่อตารางวาเนี่ยก็จะสูง
ครับ อือ้ฮึ อือฮึ
อือฮึ
นะครับพอเราเก็บเงินขึ้นมาทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราซื้อที่สามไร่สี่ไร่
ครับ อือฮึ
เอ่อห้าไร่สิบไร่อย่างเงี้ย
ครับ
ราคาต่อตารางวาก็จะถูกลงมันก็จะมี
อืม
economy of scale ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้กำไรสูงขึ้นด้วยอ่า
อืม
ครับ
อันนี้ครับ
ครับ
โอเค อย่างนี้ฉะนั้นแล้วถ้าได้เงินครั้งนี้ไปไปชำระคืนหนี้ ดี อี ลดลง ก็มีโอกาสจะกู้ได้เพิ่มนั่นก็ทำให้ต้นทุนนั้นเอ่อมีสูงขึ้นก็จะสร้างข้อได้เปรียบในเรื่องของราคาที่ดิน
ใช่ครับ ผมว่าก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับ
อืม
ในขณะที่ทุกคนต้องการ cash แล้วก็เราก็มี cash เข้ามาในช่วงนี้จากการระดมทุน
ครับ
นะครับ ในขณะที่ต้นทุนที่ดินยังไม่ได้สูงนะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็ไม่ได้มีภาระ หุ้นกู้หรือ บี อี ใดๆเลย
อือฮึครับ
นะครับมีโอกาสที่จะ ไฟแนนซ์เพิ่มได้นะครับเพื่อโอกาสเหมาะสม
อือฮึ
แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ผลีผลามนะครับดู
ครับ
สถานการณ์ของโควิดว่าจะมีจังหวะในแง่ไหนปีที่แล้วเนี่ยขณะมีโควิดเนี่ยเราก็เปิดสามโครงการแล้วก็ขายดีด้วยนะครับปีนี้เนี่ยมีโควิดตอนมีนาเราก็เปิดไปแล้วโครงการหนึ่งซึ่งอยู่ในแผนเนี่ยมีทั้งหมดหกโครงการนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็จะเหลืออีกห้าโครงการที่จะเปิดในปีนี้นะครับที่
อือฮึ อืม
อือฮึ
ว่าจะ
ครับ
น่าจะเปิดต่อเนื่องได้แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีครับ
อืม
เอาละครับ คุณกรมเชษฐ์ขอให้โชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ นะฮะ
คุณกรมเชษฐ์วิพันธ์พงศ์นะครับ จากทางบริษัท AssetWise จำกัดมหาชน หรือว่า ASW นะฮะ ก็จะเข้ามาทำการซื้อขายเป็นครั้งแรกในตลาดรองนะฮะ
ครับ
ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยดัชนี เอส อี ที ในกลุ่ม Property
ฮะ
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ที่ราคา ไอ พี โอ เก้าบาทแปดสิบสอง สตางค์
อืม นะฮะ ก็น่าสนใจฮะ พี อี ก็อยู่เฉลี่ยประมาณ แปดจุดสี่ จุด แปดจุดห้าสี่ เท่านะครับ ถ้าเทียบกับ พี อี โดยเฉลี่ยทั้งกลุ่มก็อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด เท่ากว่าๆ ก็ถือว่าพอมี discount อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
เอาละครับ